น่ารักมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์แม่ลูกที่น่ารักสุดๆเลย เป้ยปานวาดและลูกชายสุดหล่อน้องโปรด ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยแม่เป้ยเป็นคนอัพรูปลง IG ส่วนตัวด้วยมือของตัวเองเลย ในส่วนของการถ่ายรูปนะครับ เจ้าตัวหรือว่าทั้งคู่เนี่ยแม่ลูกคู่นี้เนี่ยก็ได้ถ่ายรูปอยู่ที่ห้างสรรพสินค้านั่นเองครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เราไปส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่า ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยของเป้ยปานวาดก็มีแฟนคลับ เพื่อนในวงการบันเทิง ชาวเน็ตมากมายเลยนะ เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าน่ารักทั้งคุณแม่เป้ยกับลูกโปรดเลยค่ะ พี่โปรดสูงขึ้นมากเลย หล่อน่ารักมาก ลูกคือหัวใจของแม่ คุณหนูโปรดของเราโตเป็นหนุ่มแล้ว โตเร็วมากๆเลยค่ะ น้องโปรดหล่อละมุนมากครับ ลูกแม่เป้ยไม่ต้องพูดถึงความสวยเลิศเสมอค่ะ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีแฟนคลับคอมเมนต์เป็นอีโมจิหัวใจอีกด้วย แต่เอาจริงๆเลยนะครับ น้องโปรดโตขึ้นเยอะมากๆ ในอนาคตเราคิดว่าโตขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชายอบอุ่นครับ